สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าไม่เห็นเลยเจ้าค่ะ พระยายมถามอย่างนี้ว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านไม่ได้เห็นพระราชาทั้งหลายในหมู่มนุษย์จับโจรผู้ประพฤติผิดมาแล้วสั่งลงโทษต่างชนิดบ้างหรือ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่า เห็นเจ้าค่ะ พระยายมถามอย่างนี้ว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านนั้นเมื่อรู้ความมีสติเป็นผู้ใหญ่แล้ว ได้มีความคิดดังนี้บ้างไหมว่า จำเริญละ เป็นอันว่าสัตว์ที่ทำกรรมอันเป็นบาปไว้นั้น ย่อมถูกลงโทษต่างชนิด เห็นปานนี้ในปัจจุบัน จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงชาติหน้า ควรที่เราจะทำความดี ทางกาย ทางวาจา และทางใจ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าไม่อาจเจ้าค่ะ มัวประมาทเสียเจ้าค่ะ พระยายมกล่าวอย่างนี้ว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านไม่ได้ทำความดี ทางกาย ทางวาจา และทางใจไว้ เพราะมัวประมาทเสีย ดังนั้น เหล่านายนิรยบาลจักลงโทษ โดยอาการที่ท่านประมาทแล้ว ก็บาปกรรมนี้นั่นแล ไม่ใช่มารดาทำให้ท่าน ไม่ใช่บิดาทำให้ท่าน ไม่ใช่พี่น้องชายทำให้ท่าน ไม่ใช่พี่น้องหญิงทำให้ท่าน ไม่ใช่มิตรอำมาตย์ทำให้ท่าน ไม่ใช่ญาติสาโลหิตทำให้ท่าน ไม่ใช่สมณะและพราหมณ์ทำให้ท่าน ไม่ใช่เทวดาทำให้ท่าน ตัวท่านเองทำเข้าไว้ ท่านเท่านั้นจักเสวยวิบากของบาปกรรมนี้ ภิกษุทั้งหลาย พระยายมครั้นปลอบโยน เอาอกเอาใจ ไต่ถามถึงเทวทูตที่สี่กษัตริย์นั้นแล้ว จึงปลอบโยน เอาอกเอาใจ ไต่ถามถึงเทวทูตที่ห้าว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านไม่ได้เห็นเทวทูตที่ห้าปรากฏในหมู่มนุษย์หรือ